โอ้ยทำปากกูสิ
ไปไหนกันนี่ เที่ยวไหน มานี่พาขึ้นรถบัส เร็วๆระบบเครื่องเสียง ระบบเครื่องเสียง เราไปรีวิวเครื่องไอ้นี่เป็น เขาเอาปูนใส่ดิ ใช่ไหม เอาบล็อกเฮ้ยเย็ด เฮ้ยขึ้นผิดคัน เอาอยากขึ้นไปกับเขาเหรอ อันนี้ไปไหนครับ ไปไหน อ้าว ไปเขาใหญ่ปาดสโร ดูสโรแหม <laughs> ดูนะครับสโรจะออกรถทัวร์อีกนะครับ คุณ
กำลังศึกษา
ขับคนเดียวที่เราบ้าบอกขับสองคน
กำลังสรอศึกษา
รถนี้ Wi-Fi ฟรีนะครับ Wi-Fi ฟรี Wi-Fi ฟรีนะครับสรอยากได้รถทัวร์นะครับจะออกรถทัวร์อีกคัน แย่งที่นั่งเขา เมื่อกี้ไปเอิดอีหยังเจ้า ไปเอิดสาวแม่เขาไปเอิดก็เปิดผ้าม่านมาแปลวแวว เปรไอ รถตู้กับรถทัวร์อะไร ตัวนี้จะเป็นเครื่อง อะไรตัวนี้เฮ้ย คอมมันเร็วด้วยครับคันนี้ เครื่องตะดม เครื่องตัวเดียวกันกับคันนั้นเลย ยังใหญ่อ่ะ K13 ใช่ไหม เครื่องอ่ะ เครื่องอะไร
เครื่อง 6WF ครับ
6WS อิสุ คอมมันเร็วครับ6สูบ 6W รีแมปก็จวดแล้ว500กว่าเลย420อัพไปอีกก็ได้ ขาด เหล็กรัดขาด ไหนลองเปิดไฟดูหน่อยดิ สวยแต่ว่าคนข้างหน้าน่ะ ไปอัดเลย
ขอบคุณค่ะขอบ
มาบอกคนหน้ารถเดี๋ยว
หนัก
เขากำลังถ่ายรูปเราไปไม่ได้นะ
ซับบีบแต่สามชั้นเธอว่ามันสิเสดิร์ดบ่
ดูไอ้ยา
ตะดมบีบแต่เบิง
ถ้าทำบีบแต่บ่เงี้ย
เปรไอ เอา
แบบอยู่
ยังอีกยังอีกยังอีก ยัง
เอาแต่ลง
เอายัง ผมสิไปแล้วเด้ผู้สาว
สวยมากเลยแบบ
ตะดมบีบแต่
นะยังอีกยังอีก เอาชี้หน้าเอายัง ไม่สวยไม่สวยตัวเองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วนี่มาถ่ายหน้ารถตู้เร็วมานี่มานี่ลากำแพง
ถ่ายเขาบ้าง อุ้ยเธอรูปนี้ไม่สวยอ่ะ
เธอเอาใหม่เอาใหม่
อุ้ยสวยนะได้อยู่
ไหน
หน้าดำน่ะ
อุ้ยถ่ายแล้วอ้วนอุ้ยพุงออกอ่ะอุ้ย
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
อุ้ย
เปรไอเลยอ่ะ โอ้โหเห็นไหมตัวเองถ่ายไม่สวยเลยเอาใหม่เห็นไหม นั่นแหละ
หันทางนี้ดีกว่า
ต้องหันทางนี้ดีกว่า
กูว่าบีบแต่นี่ตื่นกันไว้
เอาหนึ่งสองสามโอ้
Action
action ไม่เป็นไรนะครับผมขอโทษนะครับ ขอโทษประการอภัย
คุณมีการสอนกัน
สอนกันน้ำเอายังอีกยังอีกยังอีกเอาตกลงจะได้ไปไหมเนี่ย
จ้าห้อง
เขาไปติดตามไกด์หนึ่งมันถ่ายรูปอ่ะ พี่เอี๋ยวไม่ยอมเอากล้องมาน่ะเสียดายอ่ะ เจ้าของลีลา
ก็บอกตัวเองก็แล้วแต่ตัวเองตัว ให้น้องเอาไว้แล้วก็ไม่เอากล้องมา
มันนานให้เขาไปถ่ายรูป
ตัวเองอ่ะบอกให้เขาเอา
มันนานให้เขาไปถ่ายห้องไปถ่ายรูป
ไป
ไปบนหมดหลังบุรีรัมย์
เอาไอ้นี่มัน
พวกตากล้องสายชิว
ขึ้นมาอย่างงี้ด้วยเหรอ
ตะกล้องสาย
มันอยู่บ้าน
สบายอย่างแห้ง
คุ้นๆเลยตะ
โอ้บ้าน
งานก็บ่เฮ็ด
กล้องสาย
มันอยู่ประคอนชัยเนี่ยแหละบ้านอยู่บ้าน
ให้ไปถ่ายแบบเดียว
โอ้ก็มาถ่ายลง
มีเที่ยว
อันธรรมดานี่แหละ
อืม
โคตรสวย
มันเป็นอันอยู่โรงเรียนไหมเป็นดีเจอยู่โรงเรียน
นี่นอนดูดาวนะครับเรานอนดูดาว
อืม
เปิดเพลง
ตากล้องสายชิว
ทีวีอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ย ทีวี ยังสวยอ่ะ เป็นมิติ ตะดมเปิดเพลง
โอ้โห
เอายังอีก
ไม่ได้เลยนะมุมหน้า
สามชาติซะเนาะตูนี่
ติดบ่วะ
ปิดเลย ไป
ฟังไม่ใช่ดีวะ
อาบีแต่
ไปทองบ่
ไปเลย
โอ้ยยังบ่หยุดอยู่
ไปแล้วนะ
อุ้ยระวังเขาถอยมาตามรถเจ้าถลอก่เด้อ
นี อี คนนี้แหละที่สรอเอิดไปอ่ะ
อีสานบ้านเฮา โอ้ไปฉะเชิงเทราปานนั้นมาแต่อิหยังก็มาแต่นครพนม
จึงโซ แต่นครพนม
ไม่เป็นไรเครื่องมันแรงอยู่เครื่องคอมมันเร็วนั่นไงแจ็คนู่นมาแล้วนู่น
ไหน
อยู่ข้างหลัง
น่ะ
นู่นอยู่ข้างหลัง
รอบ่
ไหน
นู้นอยู่ข้างหลังทางนู้นนู้นทางนู้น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 
ไหน ไม่มียังเออนั่นเดนั่นเด
สรุปว่าค่าเครื่องบินคนละกี่พันจ้ะ
อิ่มจังตังอยู่ท่องไว้
เขาบ่
โอ้
เขาคือบ่จมวะ
ท่องไว้
เขาคือดีเลย
พี่จามีซ้ำไหม
หืม
ไม่ใช่
หยัง
ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลยไม่ใช่
บ่แม่นสีนี่เด้
พี่ดำบอก
มันไม่มีสติกเกอร์ไปเลย
จะไม่เลย
เขาสิว่าเฮ้าเดี๋ยวบัดนี้ เพิ่งออกมาสิเตกอย่างวะ
อืม
สองสาม
ลืมผู้
เขาอยู่ไหน
รอบ
โดยสาร
เขายังมาบ่ถึงบ่
ไม่ใช
ผู้สา
ไป่เลยไปเลยไปเลยไม่ใช่บันออก ขับไปเลย
ไม่ใช่สีขาวรถเขาสีน้ำตาโอ้ยสีอันนั้น
นี่บ่
บ่แม่น
นี่บ่สีสงสัย
อืม
สีสงสัยสีคือสีแมน
แต่กับบ่แมน
รอบหนึ่งไปแล้ว
จนเหนื่อยยากคือว่าตกไปถึง2 ล้านกว่าไม่ใช่แพง
นี่ 300,000 นะ
ของยาบอกหกหลอเลย
300,000ได้แค่นี้แหละ300,000ดอกลำโพง
ไม่ใช่300,000นะมัน 356,000 บาท
ฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะครับ27 องศา
เออรู้ไหม วันที่ไปสั่งของแต่ง อันนี้ราคานี้เอาค่ะ อันนี้ราคานี้เอาค่ะ
เอาค่ะ
กูไม่ได้ดูเงินในหนังหน้ากูเลยแบบ ไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองเลยแบบเออมึงมีเงินจ่ายไหมอ่ะ
เปรไอ
อันนี้ 8,000เอาค่ะ สเกิร์ตรอบคัน26,000เอาค่ะ เอาตัวท็อปด้วยนะคะเครื่องเสียง จัดเต็มค่ะเอาค่ะ <laughs> เบาะเอาเบาะ
เอา
8B ค่ะ แต่งเต็มค่ะเออ
เอาไม่ดูเบ้าหน้าตัวเอง
<laughs> อันนี้ถ่ายคลิปอย่างไม่พูดเลยนะแบบ เออ เอาบวกเงินมา360,000อย่างว่าคือว่า
โอ้อันนี้หนูไม่เอาแล้วค่ะ
อุ้ยเอาของบ่มีเงินด้วยนี่
บ่มันนี่ย้อนในเฮานะยืมเงินหมู่มาเด้อเพิ่นว่า ผู้สร้างมุ้ยปัญญาหาเงิน
ก็ดีมีหมองยืมเนาะถ้าบ่มีหมองยืม
เอาก็เขาบอกรัดแล้วเนาะถ้าเงินไม่พอก็โทรมาบอกนะเพื่อนเนาะ มันก็มีเพื่อนที่ดีก็โอเคเลย
อ๋อ เพื่อนนี่กับหมูนี่เหมือนกันไหม
คือกัน
เพื่อนกับหมูก็คือกันอยู่
แต่ความหมายคนละ
อ๋อ
หมูก็เหมือนหมูไอ้แคทที่ไป
โอเคโอเค โอเค
กินอิ่มจังตังอยู่ แล้วก็ว่าพื้น
โพดด่า
พูดได้นะฮะ
ก็ดีนะ
นี่ก็เป็นระบบ VIP ดูเจ๊จ๋านั่งสบาย
แต่ก็นั่งสบายเลยจ้าแมันบ่ล่ะ
สบายบ่
ใช่
อืม
เวลาไปถ่ายคลิปนี่ไม่ต้องเช่าห้องนอน
ดู คนบางคนแม่นอนบัวขึ้นหลังเขาแต่มานั่งข้างหน้าน่ะ
เออ
ไล่สั่งเยี่ยวไปนั่งข้างหลัง
ยอมเลย ไล่ช่างเหี่ยวไปนั่งข้างหลังผมไปนอนอยู่นู่นน่ะแม่โอ้
แย่งที่นั่งอ่ะ
พูดเยอะ
สบายค่ะกว่าเนาะ
คูณเนี่ยคูณนะ
แต่ว่าเบาะนั่งหนุ่มดีเนาะเพราะว่าสบายดี
ผมก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาเอาช่างยาวบอกว่าช่างยาวจะไปนอน
อ๋อ
เนี่ยผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับถ่ายคลิปผมนั่งข้างหลังไม่ได้ผมวินครับ
มันก้าวถึง
เจ๊จ๋าก็ไม่ยอมมานั่งข้างหน้า
มันรวมตัวนี้ด้วยไง ถ้าจะเอาข้างหลัง 9ตรงนี้ก็ทำเป็นแต่งเลย
อ๋อ นี่ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์
แต่เราเอาข้างหลัง8
อันนี้ก็จะเป็นระบบ Wi-Fi นะครับ เราเล่น
1,400ได้หนิเธอ
ทั้งรถได้ใส่ซิมซื้อไหมจ๊ะ
ซื้อทำไม
ซื้อไปไว้หน้ารถเราไง
เวลาเราลงเนี่ยทำไมลงคลิปใช่ไหม
เออลงคลิปไง นี่เห็นไหม
แห้งมันขึ้นอยู่กับซิมที่เราเหมามันบอกแล้ว
จักสิแห้งบ่ดอก
แห้งบ่นี่
บอสแห้ง
ขึ้นอยู่กับซิม
ตัวนี้ซิมฟรีซิมเน็ต ของไอ้นั่นฟรี
ถ้าเอาซิมแห้งมากพอไปอย่าง เจอซิมนี่แห้ง
Wi-Fi ในเครื่องเราก็แรงแล้ว
หรอ ก็สวยดีนะเนี่ย ดูเป็นมิติ
ในรีโมทไฟล่ะ รีโมทไฟ
ดู
เราจะโทรฟังเอียวกันจังหน่อย
ไหน
เล่นสเต็ปไฟ
ไฟตัวไหนอีกอะ
ก็ตามสี
เราต้อง อู้ อลังการเนาะ มันเป็นสอดอยู่ข้างในนั้นนะพอนี้มันส่องมาแล้วมันสวย อยากได้รถแห่แบบสไตล์แบบนี้แล้วเราก็ใส่ แอร์ รถยิงลงแบบนี้เลยน่าจะดีนะ
อันนี้ก็งามกว่า
เนี่ย เอารถแห่ให้ข้างบนมันเป็นแบบนี้ สวยไหมครับ ถ้ามีตังค์นะ
มันทำไม่ได้หรอก
ทำได้ครับถ้ามีเงิน
มัน เลยเหรอ รถแห่มันกระแทก
ทำได้ครับถ้ามีเงิน โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ไม่พูดมากเจ็บคอนะครับ
ผมสินั่งปูสานั่งนี่แหละ
ผม ปูสาดนางมนนี่แหละ
พอได้นั่งน้ำมูเนี่ยมาตินั่งข้างหลังเงียบเงาบ่
นี่ครับ บอ ผมนั่งบ่ได้ครับวินครับ
มันคือจังบ่ได้มานำกันเนาะมานั่งข้างหลัง
โอเคครับ
ในห้อง